เอา เป็นการพบการพ้อกันยามมื้อเช้าคือเก่าครับ ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้าย ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้าย ตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ เป็นช่วงเช้าๆ ครับ เช้าๆ เพิ่นมีบักสีดา บักสีดามาขายใส่เข่งครับ ช่วงนี้ผลหมากรากไม้ก็มีคนสนอกสนใจครับ มาหาซื้อไปอยู่ไปกิน ก็คือกันกับตลาดนัดบ้านด่านครับ ตลาดนัดบ้านด่านกับพวกผลหมากรากไม้นี่ขายดีเป็นพิเศษครับ <laughs> เดี๋ยวพาย่างเบิ่งอีกครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ปลาดุก กินดองแดงดองแดง เอา มาย่างเบิ่งย่างชมคือเก่าแล้วครับ ตุ้มใส่กบ ตุ้มใส่กบ ห้อยอยู่หั่น ผู้ใดมักหาอยู่หากินครับ หาอยู่หากิน หากบหาเขียด นี่กะปูครับ กะปูผักเม็ก ทางนั้นหมกหน่อไม้ ก้อยบักหอยแล้ววะ
เอามาแน่
ฝั่งนี้พริก พริก กองซึ่งเพ่ง กองจุนปูน กองจันพาน ครับ ช่วงนี้ปู มีแต่ปู ปูนา ปูนา ปูจากธรรมชาติ
แบบเป็นซูชิก็มีครับ แซ่บ
หาแนวกินแบบสุกก่อน
ได้เลย อันตัวนี้แบบสุกครับ
นี่บ่
แม่นครับ
จักบาท
40 บาท
40
20 บาทครับ
20 บาท ห่วย
ตัวนี้ก็ 20 บาทคือกัน ตัวไหนครับ
20 บาทแล้ววะ หาแนวกินก่อน อันนี้ของเขาคนอยากกินมาโดนล่ะ มาถามยังไงก็บ่สุกจักเทื่อ 20 ติบ่
แม่นครับ 20 บาทครับ
20 เอาสอง ก็คูณ 40 เรามาขายประจำเด้อครับ แต่ส่วนมากเราสิบ่สุก
บ่ทันนะครับ
บ่ทันบ่ มายามใดก็ถามบ่มีนี่แหล้ว บ่มีสุกบ่ <laughs> โอเค โอเค นี่ครับ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนเราแน่ครับ เรามาทุกวันเสาร์
ครับ เชิญครับ
แล้วก็ตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะ บ้านกุดสมบูรณ์
แม่นครับ เป็นแบบตัวนกน้ำก็มีครับ
แบบเป็นโตก็มีเด้อครับ โตก็มี บ่แม่นว่ามีแต่ไข่ นี่ครับ เป็นอาหารแนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆ มิ่มครับ เป็นมิ่ม เป็นเผิ้ง
2 เดือน
เป็นมิ่มน้อย อาหารแนวอยู่แนวกิน ผักขา ผักกะยาเรา ปูปลาหน้าน้ำ หน่อไม้ หอย คือเก่า มีหอยในผัก ผักกระถิน
หอยจูบก็มีนะจ้า
ลาวปอกมาให้อย่างดี หอยจูบ หอยเชอรี่
บ่ หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่าย โอ้ย หอยขี้กระต่ายแล้ววะ บ่แม่นเชอรี่แล้ววะ โอ้ เอา กบ กบธรรมชาติ กบธรรมชาติ เอา ทางนี้ผู้ใดมักเนื้อครับ เป็นประเภทเนื้อ มักลาบ มักก้อย มักอ่อม ลาบขมๆ ต้มแซ่บๆ เอา อวยมาทางนี้ มาทางนี้ คือเก่าคือเดิม พวกกบ พวกเขียด เป็นกบเป็นเขียด เป็นปูเป็นปลา เอ้ย มีฮอดสาหร่ายเทา ผู้ใดมักลาบ <laughs> ยิ้ม ผู้ใดมักลาบ ผู้ใดมักแบบธรรมชาติ เอี่ยน นก หน่อไม้
กบนา กบนา มาเด้อ ทางพี้ก็มี
กบนาแล้ววะ หัวเขียวเหยาๆ อยู่กบนาเรา
กบนา
ถุงละ 60 บาท ถุงละ 60 แล้ววะ เออ ได้หลายอยู่ตัวละเนาะ
นี่ 60
ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ อันนี้ 100 อันนี้ 100 เออ ของอยู่ของกิน อาหารแบบบ้านๆ
เจ้าของไปเลาะตลาด
เจ้าของไปเลาะตลาดแล้วท่าน เออ 60 โอ้ ช่วงนี้กบมันเด้อครับ
60 บาท
กบมัน คนก็นิยมครับ คนก็ส่วนมากคนก็มาถามหากบ ถามหาเขียด ปิ้ง ต้ม แซ่บเนาะ กบ เอา อาหารแบบบ้านๆ เนาะ เออ เอา มาเทื่อนี้เรายังขายพริกขายผักคือเก่าอยู่เด้อ เราบ่ได้เปลี่ยนอาชีพเด้
โอ้ย บ่ได้เปลี่ยนอาชีพเด้อ
บ่ได้เปลี่ยนอาชีพ
ไปส่องสบู่มานะบ่
บ่ บ่ บ่ทันได้ไปอีกอยู่
ว่าเห็นอยู่พุ่นบ่ เช้านี่ไปเลาะไก่อยู่ว่ะ ย่านไปเอาสาวลาวอยู่
โอ้ย เอาได้มันก็ดีทนตัว
โอ้ย เอาได้อีก
เอาได้อยู่ได้แล้ววะ
แบบนี้ได้ เลาะแบบนี้เซ็ตเขาโดดได้นี่ กะลำเจ้าโดดแล้ว
เอา
เขาว่าสิฟังเจ้า
เอา พามาเบิ่งปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติเรา โอ้ย ปลาดุกกำลังสิใหญ่ ปลาเข็ง แบบงามๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่ เอ้า โซนนี้เป็นโซนผักครับ โซนผัก โซนผักย่างอ่างหญ้า ของอยู่ของกิน แบบบ้านๆ โอ้ คนหุ้มกันขนาดเลย โอ้ เต็มถีบเลย ผู้เอาไปปลูกเอาไปปลูกครับ ผู้มักปลูก โอ้ เบี้ยบักพริก เบี้ยบักเขือ โอ้ย คนหลายครับโซนนี้ เอา พามาเบิ่งมัน
มันค่ะ มัน
มันอะไร
มันเทียนค่ะ
มันเทียน มันเทียนกับมันนก
มันเทียน มันนก
มันเทียน มันนก มันเทียน มันนก แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้น เออ ช่วงนี้บ่มีเห็ดเนาะ บ่ได้ไปอันหยังเกาะ
ผาชนะใด
ผาชนะใด เออ บ่มีเห็ด บ่ได้ไปแล้ววะ แต่ขนาดยามมีเห็ด เราหาเห็ดมาขาย ถามเราว่าไปหาอยู่ไสว่าซั่น <laughs> ผาชนะใดเรา โอ้ย เราไปไกลคักเด้อครับ เอา ต่างคนต่างหากิน โอ้ย ทางหน่อไม้เราปอกแล้ว แมงคาม แม่นบ่ แมงคาม โอ้ แมงคาม เอา ใส่ขวดไปแนวนี้เลยครับ เห็นแต่คลิปอยู่ในลาว โอ้ย เราปิ้งเรียบร้อย เราปิ้งเรียบร้อย
แม่น
กล้วยงามๆ แล้ววะ กล้วยบ้าน
ทำไมจ้ะ
กล้วยบ้าน กล้วยงามๆ สุกคาเครือแล้ววะ
งามบ่ เออ เอาเงิน
หอยอะ หอยจูบ แมงคาม
ฮะ
แมงคามบ่แม่นบ่
แมงคามนี่หยัง
แมงคามครับ
อ๋อ แมงคาม
แมงคาม เราใส่ขวดให้แบบหรูหราเลย <laughs> เออ คนจีน แมงคาม เรามีหอดข้าวต้ม เรามีหอดข้าวต้ม
10 บาทเด้อ
ข้าวต้ม ข้าวต้มขนม ขนมหมกแล้วว่า เออ แม่น เอ้ย กะปูไตดึงดังดึงดังอยู่ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อมี กะปอกกะปู บักพร้าว หอยเรา หัวหอย โคน บักโม่ บักแตง ข้าวก่ำ บักโมลูกละ 15 ลูกละ 20 แตงจริง อ้าว ทางนี้ปาท่องโก๋ มีปาท่องโก๋ ข้าวเม่า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนๆ ข้าวเม่าอ่อนๆ ข้าวเม่างามๆ ของแซ่บอยู่นำผู้มัก ผู้ใดมักข้าวเม่าก็ซื้อข้าวเม่าครับ
เอาสามห่อค่ะ เห็นอยู่แล้ว ฟังไปฟัง ตอนนี้บ่เห็น
เนาะ ทางนี้เป็นพวกหอมครับ หอมน้อย หอมใหญ่ กระเทียม บักพริก พริกแห้ง พริกแดง ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่น ปลาแดก ปลาร้า นี่คือเก่าคือเดิม ทางนี้เอี่ยนครับ เอี่ยน เอี่ยน เออ เอี่ยน เอี่ยนหามาจากจั่งใดเนาะ เอี่ยนนี่เนาะ
โอ้ย ไปใส่เอา
เออ ใส่
บังลั่นเอา
ใส่บังลั่น ใส่บังลั่น เอี่ยนใส่บังลั่นเด้อครับ
ถุงละ 100 ครับ
ถุงละ 100 แล้ววะ
สองถุง 180 แล้วเหรอ
อ้าว สองถุง 180 แล้วลดให้พร้อม โอ้ย คัก 100 โอ้ ผู้มักพอซื้อกินอยู่เด้เนาะ
ได้ย่ามอยู่
เออ พอซื้อกินอยู่ครับ สองถุง สองถุง 180 ใส่น้อย เอา ปลาทูครับ สโลแกน ไผเบื่อภาษาปานาก็มาหาปลาทูเด้อครับเด้อ สโลแกน เอา พาย่างไปเรื่อยๆ พาย่างเบิ่งย่างชมไป พวกปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ อุ้ย ทางนี้คนคือซุมแซวแท้เนาะ เป็นพวกอาหารการอยู่การกิน อันนี้หมาก โอ้ย หมากกระถินใหญ่หลงซื่อ หลงซื่อ สะตอ เออ สะตอ สะตอเรา สะตอ เออ ตอกครับ อ๋อ ของอยู่ของกินแบบบ้านๆ เรา หมกปลาซิว หมกปลาซิว
บ้านเฮา มันบ้านเฮา มัน
หมกปลาซิว ตอก มัดข้าว เอานี่ เอามันหยัง
มันนก มันนก
มันนก มันเทียน มันนก มันเทียน ของแซ่บอยู่นำผู้มักเพิ่นว่า ผู้ใดมักแนวใดก็เอาแนวนั้น
อันนี้มันคือกัน มันคือกัน มันน้ำ
มันคือกัน มันน้ำ
แต่ว่าบ่ได้ล้าง ช่องใดเนาะ
วันวิถีไทยลาว
อ๋อ วันวิถีไทยลาว
แม่น ยูทูบ ในยูทูบด้วยครับ
มีเพจ
เพจลงอยู่ ลงกะปิดกะปล่อย แม่น มันสร้างรายได้บ่ได้ ก็เลยบ่ลง
บ่ได้ บ่แม่นเที่ยวบ่ได้
โอ้ย เฮ็ดยาก เอา พากลับมาเบิ่งทางนี้คือเก่าครับ พ้อกันคือเก่าคือเดิมมันละ
เออ คนเก่าคนเดิม
อาชีพไผอาชีพมัน ผู้มาขายก็มาขาย ผู้มาถ่ายก็มาถ่ายคือเก่าล่ะครับ
อ่อมน่องก็มีเด้อ
อ่อมน่องก็มี แต่ว่า โอ้ย สิได้เดินทางไกลอยู่มื้อนี้ อ่อมน่องแล้ววะ นี่ครับ อ่อมน่องงัวเด้อครับ ผู้ใดมักน่อง อ่อมน่องงัว
ไปยังอีก
เอ้า พาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ย่างเบิ่งยาวๆ ย่างเบิ่งสั้นๆ โอ้ ข่าลาวเฮ็ดแบบงาม
งามเจียมดี
ผักหนาม พวกผักแบบธรรมชาติ เขือบ้านเฮาลาวว่า เนาะ ข้าวเม่า คือเก่าคือเดิม แบบงามเลย เป็นข้าวเม่า เป็นไข่
20 บาทจ้ะ 20 บาท
20 บาทคือเก่าลาวว่า พวกแมงจีรอ แมงจีน่าย เอ้า พู้น เต็มอาญะอยู่พู้น นี่ครับ ผู้ใดมักปลูก ผู้ใดมักปลูก ปลูกได้นี่
ความกำลังออกหน่อ
ความออกหน่อแม่นอยู่ แม่นความลาว ความออกหน่อ ความออกหน่อ เอ้า เป็นบักหอย กะปู หมากบก ของกินแบบบ้านๆ หมากบก เบิ่ง เขากำลังแต่ง นี่แหละครับ เป็นตลาดชุมชน ตลาดนัดชาวบ้าน ของอยู่ของกินของค้าของขายกะมีแต่ของจากธรรมชาติ บ่วางดอกเราอะ เออ กะปู เอากบ กบ โอ้ย อยากอยู่ครับ แต่ว่าของบ่มีเวลาเฮ็ดกิน
ปลาร้าจ้า
พริกเราแบบงามๆ พริกงามๆ หอมงามๆ กระเทียมงามๆ มีแต่แนวงามๆ ทางนี้เป็นกล้วย เป็นปลา เป็นกะปู เต้นโดงเดงโดงเดง เนาะ เออ นี่ผู้ใดมักปลูกมักฝังก็มีนะครับ ในเบี้ย ในผัก หอม กล้วย หมากอะไรเนาะนี่ กบ โอ้ย โตบักใหญ่เลย แบบใหญ่ จักโตละโลแนวนี่ สองโต สาม บ่เกินสามโตเนาะ ประมาณสามโตโล สามโตโลได้เลยครับ กบ โอ้ย โตบักใหญ่เลย ไปหัวมันก่อน กบ กบ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง กบใหญ่ กบใหญ่ กบใหญ่พุ้นน่ะ เต้นดงเดงดงเดงแบบแข็งแรง
ไส้กรอก
ไส้กรอก ข้างนี้ไส้กรอก
ค่ะ ไส้กรอกงัว ไส้กรอกหมู
เออ มีทั้งงัว มีทั้งหมู มีทั้งหมูทั้งเนื้อนั่นนะครับ
ห่อละ 10
ขายจังได๋ล่ะแนวนั้น
อันนี้ห่อละ 10 หก 50 นี่ก็หกห่อ 50 นี่สามห่อ 50 ห่อละ 20
ห่อละ 20 เออ มีฮอดหม่ำเด้อครับ ผู้ใดมักไส้กรอก ผู้ใดมักหม่ำ เอามาครับ มาหาซื้อ หาตลาดนัดบ้านห้วยฝายคือเก่าล่ะครับ เห็นเราประจำอยู่ เอ้ย กระเทียม หอม เรามีฮอดผัด มีข้าวผัดโพโล เอ้ย ครับ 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 เออ ตัวได้ผู้ตัวได้แม่แล้วว่าบ่
มึงบ่เป็น
โอ้ย เป็ด เราใส่อันกระท้อมา
มันมีขาว มันมีขาวตัวหนึ่ง นอกนั้นมีแต่ด่าง
มันก็เบิ่งยากแล้วอยู่ในอันนี้บ่ฮู้ ขนาดปล่อยไว้ เบิ่ง พอเบิ่งออกอยู่ตัวผู้ตัวแม่
ขังไว้บ่สูงนี่มันบินอยู่บ่ยาย
เป็ด
มันเขาเห็นบ่สูง
เป็ดได้
อยู่บ่ มันบิน
บ่บิน บ่บิน เป็ดมันบ่บิน มันอยู่พื้นเลย
<laughs> เพิ่นมาบิณฑบาต เพิ่นมาบิณฑบาต เอา เอา หันมาทางนี้ครับ หันมาทางนี้ คันว่าผู้ใดมักเลี้ยงครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงปู เลี้ยงปลา มีเบิด ปลาดุก เป็นปลาดุก ปลานิล นั่นปลาหยัง คล้ายๆ ปลาสวาย อัน ปลาบึกบ่แนวนั้น เออ น่าจะเป็นปลาบึก เนาะ หลังจากเดินทางมาจากตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับ ก็มาคือเก่า ตลาดนัดบ้านด่าน ท่าเรือบ้านด่าน อำเภอโขงเจียมครับ มาเบิ่งแม่ค้าเพิ่นครับ แม่ค้าเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วครับ เพิ่นมาจากฝั่ง สปป. ลาว ได้สินค้ามาแบบธรรมชาติ
โตงาม โตตายค่ะ
แมงจีโปม
70 บาทค่ะโลนึง
ทั้งแมงจีโปม
นี่หยัง
ทั้งหัวหอย ทั้งกะปู
มันสุกหรือยังนี่
โอ้ย ผู้หิวก็หิว
นะคะ แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดอีกเทื่อนึงค่ะ
ถุงเท่าไหร่
70 บาทค่ะกิโลนึง
เอาไปต้มแต่อันนั้น
กิโล ถุงละกิโล 70 บาทแล้ววะ
เออ ส้มตำ